สถานการณ์น้ำขณะนี้เราควรที่จะ ทำอย่างไรอยู่อย่างไรและตลอดฤดูแล้งจนกว่าฝนแรกจะมานี้อย่างไร ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าสถานการณ์ฝนแรกจะมาในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายน ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะช้ากว่าทุกปีด้วยนะครับ ซึ่งผมลงไปในพื้นที่ จังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ชัยนาทก็พบนะครับว่า แม่น้ำยมถือว่าค่อนข้างวิกฤตหนักแล้ว เนื่องจากสถานการณ์น้ำไม่มีตลอดทั้งลำน้ำเลยนะครับ ค่อนข้างจะแห้งขอดตลอดสาย เราไปพบกับ พื้นที่ของหมู่บ้านที่เป็นบ้านชาวแพ อยู่ในคลองสาขาของแม่น้ำยมนะครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก็พบว่าน้ำได้แห้งจนบ้านจากเป็นแพอยู่กลางน้ำต้อง ใช้วิธีในการเอาตัวรอดก็คือหายาพ่นเพื่อไม่ให้บ้านทรุดไปกว่านี้นะครับ เนื่องจากว่า บ้านที่เคยอยู่บนน้ำกลับกลายมาอยู่บนพื้นมาอยู่บนบกเพราะว่าน้ำตลอดทั้งคลองแห้งขอดไปหมดแล้ว ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่เดือดร้อนนะครับ เราได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกับคุณลุงนะครับ ซึ่งคุณลุงก็บอกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะ น้ำแห้งเร็วกว่าทุกปี ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่เคยเจอนะครับ เพราะว่าปีนี้มกราคมเองแต่สถานการณ์มันคล้ายๆเดือนเมษายนแล้ว ซึ่งนี่ปกติอยู่กันยังไงครับลุง
ก็เนี่ยก็เนี่ยอยู่กันอย่างนี้เนี่ยนะคนแก่ก็อยู่เนี่ยคนที่แบบว่าไปขึ้นได้ก็จ้างมาทำนาไปจ้างก็ ฉีดยาพ่นอะไรก็พ่นข้าวหว่านปุ๋ยไปก็วันวันวัน
อืม
ทำงานยังไม่รู้จะทำอะไรกินกัน เนี่ยทำอะไรกินกันบ่นงูเงาหมด
และหลังจากนี้อีกห้าเดือนเขาจะอยู่กันอย่างไรผมก็ถือว่าผมก็เป็นห่วงแทนลุงเขาด้วยนะครับ เรามาดูนะครับสถานการณ์ลุ่มเจ้าพระยาขณะนี้ปริมาณน้ำหลักก็มาจากเขื่อนภูมิพลนะครับในการปล่อยน้ำมา รวมถึงแม่น้ำน่านที่เป็นน้ำมาจากเขื่อนสิริกิติ์ ซึ่งสองเขื่อนนี้จะปล่อยประมาณวันละประมาณไม่เกิน สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับขณะที่แม่น้ำวังกับแม่น้ำยมแม่น้ำวังค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วครับมีปริมาณน้ำตลอดทั้งสายเพียงแค่ไม่ถึง สิบห้า เซนติเมตรส่วนแม่น้ำยมก็อย่างที่บอกว่าแห้งตลอดสายดังนั้นแม่น้ำเพียงสองสายนี้เท่านั้นนะครับปิงกับน่านที่หล่อเลี้ยงแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด ซึ่งปริมาณน้ำในการปล่อยมา สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยจะใช้เพียงแค่การอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะไปใช้ในภาคการเกษตรได้ซึ่งภาคการเกษตรปีนี้ต้องข้างงดแล้วนะครับเพราะว่าน้ำไม่เพียงพอถ้าต้องให้ภาคการเกษตรด้วยต้องปล่อยน้ำประมาณวันละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจะไม่เพียงพอต่อการใช้น้ำตลอดช่วงฤดูแล้งนี้นะครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องมีการบริหารจัดการน้ำภาคการเกษตรเขาก็ต้องมีการปรับตัวซึ่งผมก็ลงไปในพื้นที่เจอว่าการปรับตัวเขาคือการขุดบ่อบาดาลใช้ในการสูบน้ำซับมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลัง อยู่ระหว่าง สามสิบ วันสุดท้ายที่จะออกรวงและที่ที่จะเตรียมเก็บเกี่ยวผลิตได้แล้วนะครับ นี่สภาพท้องนาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับจะเห็นนะครับว่าข้าวอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแต่น้ำที่จะใช้ในการหล่อเลี้ยงข้าวค่อนข้างจะไม่มีแล้วนะครับทำให้ชาวบ้านต้องหันมาใช้วิธีในการขุดบ่อบาดาลเพื่อเป็นการสูบน้ำจากน้ำใต้ดินใช้ในการหล่อเลี้ยงต้นข้าวของเขาที่กำลังจะ เติบโตขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ทุกคนที่จะมีเงินในการขุดบ่อบาดาลเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิกฤตสถานการณ์ภัยแล้งปี หกสาม ที่ทุกคนต้องปรับตัว อย่างไรก็ตามนะครับเกษตรกรผมค่อนข้างที่จะสงสารแล้วก็อยากให้ทุกภาคส่วนตระหนักด้วยนะครับว่านาปัง ทำข้าวไม่ได้แล้วภายในปีนี้นาปังหมดสิทธิ์ที่จะทำส่วนนาปีเวลาปกติของนาปีคือเดือนพฤษภาคมจะเริ่มมีการดำนาเริ่มหว่านข้าวเอาน้ำลงนาแต่พบว่าอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนแรกจะมาประมาณกลางเดือนมิถุนายนทำให้ เมษายนพฤษภาคมยังไม่แน่ว่าจะมีน้ำให้กับเกษตรกรในการทำนาปีได้หรือไม่นะครับดังนั้นมันจะเป็นผลกระทบเป็นวัฏจักรวงรอบต่อไปก็คือนาปีทำไม่ได้ตามช่วงฤดูกาลและเมื่อต้องเลื่อนระยะเวลาในการปลูกข้าวออกไปเขาก็จะมีความเสี่ยงกับ สถานการณ์ของน้ำหลากที่จะมาในช่วงปลายปีนะครับซึ่งอายุข้าว เก้าสิบ วันถ้าต้องเลื่อนไป ผลิตข้าวสักเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคม ดังนั้นเขาต้องเสี่ยงทั้งน้ำแล้งที่ไม่มีน้ำทำนา ต้องเสี่ยงกับน้ำหลากในช่วงที่ข้าวกำลังจะเก็บเกี่ยว ซึ่งถือว่าเป็น สถานการณ์ที่ผมมีความเป็นห่วงแล้วก็ห่วงใยเกษตรกรนะครับ ว่าเขาจะดำเนินการยังไงกับวิถีชีวิตของคนที่ทำการเกษตร โดยเฉพาะการทำนาข้าวนะครับ อยากให้ภาครัฐเข้ามา บริหารจัดการแล้วก็ดูแลตรงจุดนี้อย่างจริงจังได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรายังมีเวลาในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้เพื่อช่วยชาวนาได้มีรายได้ ก็จะเป็นผลผลิต ในอนาคตทั้งเราต้องบริโภคข้าวแล้วก็รายได้ของเกษตรกรอยู่แล้ว ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่อย่าควรมองข้ามนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ภัยแล้งปี หกสาม ที่ผมอยากนำเสนอให้เห็นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะวิกฤตหนักในปีนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนตระหนักร่วมกันก็คือว่าทำอย่างไรจึงทำอยู่ด้วยกันได้ในช่วง ห้า เดือนนี้นะครับ เพื่อที่จะให้สถานการณ์นี้ เรารอดไปจากวิกฤตการณ์ปี หกสาม นี้ให้ได้นะครับ คลิปต่อไปเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ การผลิตน้ำประปา เพื่อให้ ความมั่นใจกับประชาชนนะครับ ว่าการประปานครหลวงสามารถที่จะ ผลิตผลิตน้ำประปาที่สะอาดบริสุทธิ์ สามารถจะดื่มหรือว่ารับประทานได้หรือไม่ คลิปหน้าเราติดตามกันดูนะครับ ครับซึ่งจุดที่เราอยู่นี้คือจุดแรกรับที่นำน้ำจากคลองประปาเข้ามาสู่การกลั่นกรอง แล้วก็นำสู่การตกตะกอนเพื่อผลิตให้น้ำบริสุทธิ์มากขึ้นในการผลิตประปานะครับ